ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองรวมถึงตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีคะแนนขึ้นเป็นอันดับ2ตรงนี้พรรคถือว่าแบบ เป็นกำลังใจเลยไหมคะเพราะว่าคะแนนในพื้นที่ภาคใต้ที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของเพื่อไทยเลย
เราดูเห็นนิด้าโพลนะครับที่ออกมาล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
เราถือว่าเราพอใจนะ พอใจในมุมที่ คะแนนสำรวจเดิมเราเนี่ยเทียบเดิมๆไปเนี่ยไม่ถึง10%ประมาณ 6 7 7 8% อย่างมากนะครับขณะนี้ขึ้นมาเป็น 14 15 คะแนนพรรคอยู่ที่ 15 กว่า นะครับคะแนนตัวบุคคลหรือคะแนนสสเขตแล้วก็ใกล้เคียงประมาณ10 13 14คุณอิงอยู่ที่13%กว่าใช่ไหมครับที่จะเลือกเป็นนายกเนี่ย แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีสำหรับพี่น้องชาวใต้นะสำหรับพรรคเพื่อไทยเรา เพราะฉะนั้น พื้นที่ทางภาคใต้เนี่ยถ้าเพื่อไทยเรา นะครับได้ทำงานร่วมกับพี่น้องภาคใต้อย่างจริงจังเนี่ยผมเชื่อว่า ความนิยมจะมากกว่านี้และการตัดสินใจที่จะเลือก ให้เพื่อไทยเข้าไปทำหน้าที่สำหรับพี่น้องชาวใต้ก็จะมีมากขึ้นโดยเฉพาะนโยบายเรา ที่จะ ทำนโยบายเป็นภาพกว้างและภาพเฉพาะนะครับเฉพาะภาคเฉพาะพื้นที่ที่มีความจำเป็นสำคัญ หมายว่านโยบายเราไม่เน้นลักษณะเป็นตัดเสื้อโหลนะจะเน้นเฉพาะจุดเช่นนโยบายเราประกาศเป็น เขตธุรกิจใหม่ เขตธุรกิจใหม่นะครับ Free Economic Zone เนี่ย เรายกหาดใหญ่ขึ้นมา กรุงเทพขอนแก่นเชียงใหม่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นถ้ามีนโยบายเฉพาะอย่างนี้เนี่ย แล้วก็วิกฤตของพี่น้องภาคใต้คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับวิกฤตเศรษฐกิจมันก็จะตอบโจทย์ได้มากขึ้น
มีพื้นที่จังหวัดไหนในภาคใต้ไหมคะที่เพื่อไทยหวังเป็นพิเศษหรือมุ่งที่จะลงไปทำยุทธศาสตร์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งไหมคะ
ถามว่ามีจังหวัดใดเป็นพิเศษไหมเราต้องยอมรับว่าพื้นที่เดิมเราไม่มีนะครับ พื้นที่เดิมเราไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พยายามที่จะ เสาะแสวงหา พยายามหาโอกาสให้มากที่สุด จะมีพิเศษหรือไม่เนี่ยตอนนี้ก็ยังตอบ แบบว่าพิเศษยังไม่ได้นะครับพยายามหาเป้าหมายแต่มั่นใจว่า เพื่อไทยปักธงภาคใต้ได้แน่นอน ผมมั่นใจนะ หมายถึงสสเขตนะครับปักธงได้แน่นอน จะกี่เขตก็ว่าอีกที
ตั้งเป้าในใจไว้กี่เขตได้
หนึ่งเขตเราถือว่าเราชนะ
อืม
หนึ่งเขตสมมตินะครับ หนึ่งเขตเราถือว่าเราชนะเพราะเราไม่เคยมีเลย แต่ว่าขณะนี้เนี่ย มันก็พอที่จะมองได้อยู่ นะครับอาจจะต้องมากกว่าหนึ่งนะเท่าที่มองอยู่เนี่ยพยายาม คือเราก็พยายามให้พี่น้องชาวใต้ไว้วางใจเรา ภาพเก่าๆภาพเดิมๆเนี่ยความขัดแย้งหรือ แนวทางของการเมืองเดิมๆเนี่ยมันเริ่มหลุดออกไปจาก ความเชื่อความเข้าใจของพี่น้องชาวใต้แล้วเขาแสวงหาโอกาสเพื่อพัฒนาประเทศร่วมกันนะครับอันนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาส
คิดว่าอะไรที่ทำให้กระแสเพื่อไทยในพื้นที่ภาคใต้นี่มีความนิยมเพิ่มขึ้นนะคะ
ความทุกข์ยากของพี่น้อง เบื้องต้นนี่คือความทุกข์ยากความที่พี่น้องชาวใต้เจอวิกฤต ซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสมากที่สุดแต่เขาก็เจอวิกฤตมากที่สุดโดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเขามองแล้วว่าเขาจะหาโอกาสได้อย่างไร นะครับเขาจะหาโอกาสได้อย่างไรเขาก็มาดูว่าอย่างเพื่อไทยเรา นโยบายเราชัดนะครับ บุคลากรเราชัดในเรื่องการทำงาน เขาก็มีความเชื่อว่าเพื่อไทยน่าจะตอบโจทย์ได้นี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยน
ลงพื้นที่ทำคะแนนนิยมให้เพิ่มขึ้นอีกไหมคะในพื้นที่ใต้
ใช่ครับก็ท่านเลขาบอกว่าประมาณวัน
ก็ เร็วๆนี้เราจะเปิดตัวผู้สมัครสส ว่าที่ผู้สมัครในเขตพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจากกระแสความนิยมที่สูงขึ้นตามนิด้าโพลนะครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเราจะมีสสในเขตจังหวัดภาคใต้จำนวนหนึ่ง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเข้าใจว่าประมาณเดือนพฤศจิกายน
ครบทั้งหมด
เราจะลงพื้นที่ในเขตจังหวัดในภาคใต้นะครับ ขณะนี้กำลังเลือกดูจังหวัดนะครับ ก็คาดว่าจะเป็น ไม่นครศรีธรรมราชก็จะเป็นภูเก็ตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้อง ประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปัจจัยในการเลือก2จังหวัดนี้คืออะไรคะ
คือเนื่องจากว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่เราคิดเอาไว้ว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญแล้วพรรคเพื่อไทยลงไปเนี่ยคงจะมีนโยบายอะไรดีๆ ที่ไปบอกพี่น้องคนใต้พื้นที่แต่ละเขตนะครับ ซึ่งเป็นบุคลากรที่พรรคเพื่อไทยมีความมั่นใจว่าจะเป็นตัวแทนของพรรคได้ ในการ ลงสนามเลือกตั้งคราวหน้านะครับ
อย่างอุบลนี่วางตัวผู้สมัครครบทุกเขตหรือยังคะ
ครบแล้วครับ ครบแล้ว
มั่นใจว่าครั้งหน้าจะต้องได้ยกจังหวัดเลยไหมคะ
มั่นใจครับ ตอบแทนหัวหน้าเลยนะ
11 นะ 11ครับ 11นะ
ยกแน่
คำตอบอยู่ที่ข้างหลังผมครับ
ยกครับ
ยกครับ มั่นใจครับ เราพยายาม
นี่คือด้านหลังนี่คือสสอุบลราชธานีและว่าที่สสนะครับ
คือ การที่
อำนาจด้วยอุบลอำนาจเจริญด้วยนะครับ
อำนาจเจริญด้วยอุบลด้วยนะครับ
ก็มายืนยันกับพวกเรานะครับ
การที่หัวหน้าพรรคบอกว่าเพื่อภาคใต้อาจจะได้สสเพิ่มขึ้นเนี่ยมันสะท้อนอะไรกับกระแสที่เกิดขึ้นไหมครับมันอาจส่งผลเรื่องแลนด์สไลด์ในภาคอื่นๆด้วยไหมฮะถ้าเพื่อไทยได้สสในภาคใต้ขึ้นมา
มันก็บ่งถึงความนิยมนะครับความไว้วางใจให้โอกาสกับพรรคเพื่อไทยมาทำหน้าที่ ที่ครอบคลุมไปทุกพื้นที่นะครับที่เป็นจุดอ่อนเราเดิมที่เราไม่มีสสภาคใต้เลย มันก็จะมีคำตอบขึ้นมาว่าเราสามารถที่มีตัวแทนอยู่ทุกภูมิภาคได้ อันนี้ก็เป็นการสะท้อนเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของแลนด์สไลด์เนี่ยแม้ว่าคำว่าแลนด์สไลด์ภาคใต้จะไม่ถึงเป้าแต่ว่าโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ถ้าสสมันเกินกึ่งนะครับคือมากกว่า250ขึ้นไปเนี่ยก็จะมาร่วมกันทำหน้าที่ได้ และที่สำคัญเนี่ยแม้ เราไม่มีสสนะครับการทำงานอย่างจริงจัง เรามี ตัวแทนเราที่อยู่ในพื้นที่มีสถานที่คอยทำงานประสานงานกัน โดยเฉพาะเราได้เป็นรัฐบาลนะครับการวางกระบวนการของกรรมการโซน ภาคใต้เราแบ่งเป็น4โซนนะครับ แบ่งเป็น4โซนโซนอ่าวไทย นะครับอ่าวไทยบน ล่างภาคใต้ตอน3จังหวัดชายแดนใต้และอันดามันแต่ละโซนเนี่ยเราก็ให้กรรมการโซนเขา แสวงหาเสนอชื่อเข้ามาอันนั้นแนวทางที่1นะครับแนวทางที่2เราก็เปิดกว้าง ที่เขาประสงค์จะมาสมัครด้วยตนเอง หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการที่จะพิจารณาตัวบุคคล จากโซนพิจารณา การกรองระดับหนึ่งแล้วก็ส่งเข้ามากรรมการกลาง กรรมการกลางก็จะเรียกมาพิจารณา นะครับดูเจตคติดูความเป็นไปได้นะครับ สัมภาษณ์เขาถึงแนวทางแนวคิดต่างๆก็จะเป็นวิธีการคัดเราคัดแบบ หลักการทั่วไป เราเปิดโอกาสเป็นการทั่วไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำเหมือน